ทุกคนกันได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ Clash of Clans นะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องของ Patcharapol 79 กันเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ก็วันนี้จะมาแปลกเกมนิดนิดนึงนะครับ จะมาอยู่ในเกม Clash of Clans นะ ซึ่งผมก็ไม่ได้ช่ำชองอะไรขนาดนั้นนะ ก็เล่นมั่วๆไปนะ <laughs> ก็วันนี้จะมาหาหาบ้านตีกันกับเซตนี้นะครับ เซตสายลอยฟ้า ก็จะเป็นหมาไอ้ลาวานะครับสองตัว แล้วก็มินเนี่ยนหกสิบแล้วก็เป็นมังกรหกตัวนะครับผม น้ำยาที่ใช้ก็จะใช้เป็นน้ำยาแช่แข็งสี่ขวด แล้วก็น้ำยาค้างคาวเจ็ดขวดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้นะ โอเค ก็คันอ่าถ้วยผมอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อย นะครับผม ซึ่งถ้าบ้านไหนมันหนักไปผมก็จะไม่ตีนะ ผมก็จะหาบ้านที่มันน่าจะเข้าง่ายที่สุดนะครับ ก็ผมไม่ได้ไม่ได้เป็นคนเล่นเกมนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็อาจจะงงๆนิดนึงนะ <laughs> อาจจะเล่นไม่ค่อยเป็นนิดนึง อาจจะเล่นขัดใจนิดนึงนะครับ ก็ก็ก็ขอให้ดูจนจบคลิปเนาะ <laughs> นะครับ โอเค ผมจะใช้เครื่องโยนหิน เปิดทางสักทางนะ แต่จะต้องดูว่าทางไหนน่าจะคุ้มที่สุด ทางนี้ไม่น่าได้นะครับ เพราะว่าติดเครื่องอันนี้นะ ผมจะเปิดเป็นทางนี้แล้วกัน ปล่อยไกลเป็นนิดนึงนะครับ <coughs> ก็เราจะต้องเผื่อเวลาดีๆหน่อยนะครับ ก็จะใช้เครื่องนี้ทำลาย ถ้าทำลายถึงตรงภูนี้ก็ยิ่งดีครับ <coughs> พอทำลายถึงภูตรงนี้เสร็จเราก็อาจจะเข้าทางฝั่งทางข้างบนไม่ก็ข้างล่างนะครับ หรือว่าผมน่าจะเข้าเลยนะ เพราะว่าเอามินเนี่ยนตอดไม่ได้นะ มันจะติดพวกไอ้นี่นะ โอเคไม่ได้นะครับ ไม่เป็นไร งั้นเราจะเปิดทางนี้นะ ชุบชุบมังกร มินเนี่ยน ปล่อยให้หมดนะครับ ก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะครับ ว่าผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผม เล่นไม่ค่อยเป็นนะ ก็วางน้ำยาค้างคาวลงไปนะครับผม แช่แข็งไปก่อน อ่า ผมแช่แข็งไม่โดนเครื่องยิงหินนะ อันนี้น่าจะแช่โดน โอเคโดน ก็ปล่อยให้เราทำงานกันไปนะครับตรงนี้ ชืบรอดยากนะ สักขวดหนึ่งเพื่อความชัวร์ แล้วก็รออมตะ สวย ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้สามดาวหรือเปล่านะ ถ้าเครื่องนี้พังก็อาจจะได้ <coughs> โอเค เครื่องพังไปแล้วนะครับ ก็ข้างล่างก็ยังเหลือมังกรตัวหนึ่งสองตัวนะครับ ตรงกลางก็ยังเหลือเต็มเลย คิงก็ยังเหลือนะ โอเค บ้านนี้ผมน่าจะปิดได้สวยๆ สามดาว ก็ใครมีเซตอะไรแนะนำเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาได้นะ แล้วเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปลองให้ดูนะครับ ผม มีเซตอะไรแบบแจ่มๆนี่ เอามาแชร์กันได้นะครับผม อันนี้ผมก็จะเล่นเป็นสายลอยฟ้าไปก่อนนะ ผมจะตีสักสองสามรอบแล้วกันเนาะ ต่อเนื่องเลยผมว่าที่มันอัปเดตมาแบบไม่ต้องมานั่งรอทหารเนี่ย มัน มันต่อเนื่องดีนะ แต่บางทีทรัพยากรมันก็จะล้นเกินไปหรือเปล่า <laughs> ตอนแรกเปลี่ยนจากอะไรอะ เหมือนว่าทหารจะใช้พวกน้ำยา ใช้น้ำม่วงกับน้ำดำ แล้วก็เปลี่ยนมาไม่ใช้พวกนี้ แต่ก็ยังใช้มีเวลาเหมือนเดิม แล้วก็เหมือนว่าล่าสุดหรือเปล่านะครับ ที่ ปรับมาทหารไม่มี cooldown ไม่ต้องรอ cooldown ทหาร ก็สามารถตีได้เลยเรื่อยๆ ผมว่าก็ถือว่าดีนะ อืม ถือว่าดีเหมือนกัน แบบบางคนเบื่อๆ ก็ตีได้เรื่อยๆครับ ไม่ต้องรอ แต่ผมว่าทรัพยากรมันน่าจะ มันจะเยอะเกินหรือเปล่า เพราะว่าเราก็ปล้นได้เรื่อยๆนะ นะ แต่ว่าเกมนี่ ถ้าเล่นจนตันทุกอย่างนี่ผมว่าน่าจะใช้เวลาเป็นปีหรือว่าหลายปีได้เลยนะ บางอย่างแม่งอัปเกรดโคตรนาน ผมก็ยังไม่เจอบ้านที่จะน่าตีสักเท่าไหร่นะครับผม ค่อนข้างหนา ผมจะเลือกบ้านที่มันจะได้สามดาวชัวร์ๆ ซึ่งก็อาจจะเป็นบ้านนี้นะครับ หรือเปล่านะ <laughs> อาจจะเป็นบ้านนี้นะครับ ซึ่ง จะทะลวงจากทางฝั่ง ฝั่ง ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ผมน่าจะทะลวงจากฝั่งนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีพวกคนเฝ้าอยู่นะ ผมจะใช้เครื่องยิงหิน เหมือนว่าไอ้เครื่องนี้จะยิงถึงหรือเปล่า โอเค ยิงถึงนะครับ ช่างมัน น่าจะยิงสองรอบถึงแตก โอเค สองรอบ ก็เสียเลือดไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ใช้มินเนี่ยนตอดไปหน่อยหน่อย ก็ขอให้ได้ทำลายพลุสักอันก็ยังดีครับ ก็ค่อยๆเล่น อะไรต่อในตอดก่อน เนี่ยครับ ก็ตอดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค มันเฉียงไปทางขวานะครับผม แล้วต่อไปเนี่ย ถ้าตรงนี้แตก มันก็ต้องเลือกอันที่ใกล้ที่สุดนะ ก็คงจะเป็น แคนนอนแล้วก็มาผุนะครับผม ผมจะเลือกบุกจากทางฝั่ง ฝั่งบนแล้วกันเนาะ ฝั่งล่างดีกว่าผมว่า น่าจะไม่มีเวลาแล้ว ยิงไป ฟูบ สวย เข้าเยอะอยู่นะ ก็ปล่อยหมาไป หมาลาวา มินเนี่ยน เก็บไว้หน่อยหนึ่ง ชึบชึบ ปล่อยตัวนี้สกัดของแรงไว้ก่อน ผมว่าไอ้เครื่องยิงไอ้เนี้ยแรงมากเลยนะ หรือผมคิดไปเอง แต่ผมว่ามันแรงมาก แช่แข็งไปก่อน แล้วก็ปล่อยชุบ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  แช่แข็งไปก่อน อ่า ตรงนี้โดนแคนนอนด้วยไหม ไม่โดนนะ โอเค เราก็ปัดตรงนี้ไป <coughs> ก็น่าจะได้สามดาวชัวร์ๆนะครับผม ซึ่งแรงคะแนนผมก็ยังไม่ค่อยเยอะนะ มันอาจจะยังเจอแบบบ้านไม่ค่อยตึงนะครับ โอเค ผมกันระเบิดได้นะ นี่เลย แตกไหม โอเคนะครับ ก็ได้สามดาวชัวร์ๆนะ เรียบร้อย เซตนี้ถือว่าดีไหมครับผม สำหรับผมนี่ก็ ก็โอเคนะ <laughs> สำหรับผมก็รู้สึกว่าโอเคเหมือนกัน ไม่แย่ไม่แย่ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ถ้าใครมี เซตดีๆเนี่ย เอามาแบ่งปันกันได้นะครับ ที่ใต้คอมเมนต์นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปลองเองด้วยนะครับผม ของดีก็ช่วยกันบอกต่อเนาะ <laughs> มาผมจะตีอีกสักบ้านหนึ่งแล้วกันนะครับผม ตีอีกสักบ้านหนึ่ง อาจจะเป็นบ้านนี้นะครับ ถ้าเสาอันเนี้ย ตรงนี้จะมีผุทั้งสองอันนะครับผม ถ้าได้นี้น่าจะคุ้มนะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้วางไว้ใกล้ๆเลย โอเค มันน่าจะชิ่งไปโดนไอ้นี่หน่อยๆด้วยนะ อ่า Inferno Inferno เป็นหัวเดียวกับหัวแยกนะครับ หัวเดียวสองอัน อ้าว ไอ้ชิ ไอ้ชิบหาย ผมลืมดูนะ ไม่เป็นไร เราค่อยๆไป อ่า วางอันนี้สักอันหนึ่ง ฟืบ ปล่อยหมาไป โอเค แข็งไว้ก่อนนะครับ โอเค ปล่อยไอ้นี่ไว้ สกัดไว้ก่อน บ้านนี้ค่อนข้างแข็งเลยนะผมว่า โอเค Inferno ชาร์จอะไรเรา ก็เราเข้ามาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ผมไม่ชัวร์ว่าจะได้สามดาวหรือเปล่านะ อ่า Eagle ยังอยู่นะครับผม อืม ผมว่าถ้าปรับเป็นอมตะแบบนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะ เป็นโล่เลย เกมนี้น่าจะไม่ได้สามดาวนะครับผม น่าจะได้แค่นี้แหละ <laughs> น่าจะได้แค่นี้แหละ อินโฟโน อินโฟโนไม่น่าได้นะครับผม แต่ขอเอาคะแนนเยอะๆ ถ้าตีหม้อที่เก็บครั้งนี้ได้อีกสักอันหนึ่งนี้ก็ถือว่าคุ้ม ตีให้แตกก็พอนะครับ มันคงไปไม่น่าไกลกว่านี้แล้วแหละ เพราะ damage เริ่มลดแล้ว โอเค อ่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปเกมนี้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำบ่อยนะ แต่ก็เดี๋ยวจะมาลงบ่อยๆแล้วกันนะเกมนี้ บางคนเผื่ออาจจะชอบแนวนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ไม่ไม่เก่งเลยนะ <laughs> แนวนี้ ตีบ้านไม่เก่งจริงๆนะครับนะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมได้นะครับผม หรือว่าอยากให้ผมทำอะไร ก็เดี๋ยวผมจะมาทำให้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย